กราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม
เฮ็ดแล้วเฮ็ดหัวกับบาลังกับเพชรอีกว่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนัส Channel นะครับ
ก็บอกแบ่งฟังบรรยายเลยเมื่อคืนมึงหูเรื่องว่า
วันนี้ เด็กดุริยางคศิลป์มมสนะครับผม เฮ็ดบั้งไฟครับ
บอกคุณเตี๋ยวเลยเนี่ยว่าคุณเตี๋ยวมาหอดหอเป็นมาหาไปเดี๋ยว
ทำอุปกรณ์ครับทำอุปกรณ์ทำอุปกรณ์ครับ
เดี๋ยวสิแนะนำให้เบิ่งแต่ละคนนะครับว่าผู้ใดแน่นะครับผม ครับผมผมเอกหมอลำนะครับ
เออ ไปหาเนี่ยมันมาตวงกันไป
อาจารย์ท็อปเอกยังนอนนี่เนาะ
เอกบินครับผม
ตวงตัวนี้ละตวง
พระเอกวิกนะครับ
เออยังดอกครับ ไม่ใช่ได้เรียนของเขาปะครับหรือเป็นตัวตลกบุนี่
อาจารย์พัดยศนะครับผมเอกยังครับเอกยัง
เอกพินครับเอกพิน
เอกพินอาจารย์โก้เอกยังครับ
เอกเปียโนครับผมเอกปื้มครับ
อันเดียวครับเดียวครับ
ฮะ
เป็นพระท่านใดครับเพราะว่าท่านได้ยี่สิบปีตอนนี้เป็นเณรอยู่ครับ
เป็นเนน โอ้ แล้วอาจารย์แบงค์เอกยังครับ
เอกโทตีจัตวาครับ
โอ้ยหาขว
ยังไม่หาบางคน
เอกเครื่องฟอตะวันตกครับ
เอก
ยังโกเอกปลื้มครับผม
ครับผมวันนี้
โอ้ยซะ
เขาสิได้จูดว่าก่อนมื้อนี้วะ
เริ่มเล่นมานี่มะ ได้รับดิ ซ้ำกูมีซ้ำกูมีทางตำแหลกฟานเนี่ย
โอ้ยรับมันก็เต็มหนาเลยแล้วนี่
โอ้ยซ้ำมันนี่ละว่ามือได้ดอกมันนี่ละเอาแม่งหนักๆเลย
ผู้ใด อืม
ครับผมเขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำนะครับผม
เฮ้ยไล่สดบ่
แม่ไลฟ์สด YouTube
ไปเดี๋ยวไปเอากระติกน้ำมาใส่อันนี้
เอาหยังก่อน
เอากระติกน้ำมาใส่อันนี้
เอาอันเอากันสั้นตัวมาใส่นี่ได้ไหมวะ
เบา
ได้
เบากวย หนวดขึ้นหนวด
มาปรับให้แน่โก้
ดำดีแถวเบากวย
มาปรับให้แน่ ปรับกันสั้นนี่
เบากวยว่าตำเบากวยตำไปตำมาได้หนวดเพิ่มมาสั่น
ได้หนวดเพิ่ม
หนวดเต็มจุ่มดังนี่สั่น
เอาผมใส่กันสั้นเข้าหนึ่งนะครับแป๊บหนึง
มูกกับปีกระเทยจุดดำเลย
เอา เนี่ยออกเนี่ยออก
ก็มันนี่ก็กับทีมงานบูดงมาดังมั้ง
เนี่ยออก
หลังจากที่บ่มีสายลงแล้วนะครับก็สิมา
ครับผมใส่กันสั้นเข้าหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับผม ทั้งนี้บอก อ่ะ
กดเบิ่งอยู่ติ
เบิ่งคนหนึ่ง
บ้านที่ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
เออต้องหา
เออพอดีแล้ว ได้ปะได้แล้ว
ไม่งั้นรถกูใส่งานหนักไปซื้อหมองเอาเลย
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
เอ๋ไล่สดอยู่ ครับต่อไปน้ำมันเป็นไรครับ
มันก็ประเด็น
กล่องคือเอียงเลย ไปกับจานโกเอกฟืมนะครับ มือฟืม
เอา
เจ้ายังก่อจาน
เต้ไปเอากระติกน้ำมาใส่น้ำกินก่อน ต้นนั้นนี่เอาไว้เฮ็ด
บ้านสวนสารคามสองนะครับโครงการ
ผู้ใดอยากมาเช่าก็มาเช่าเด้อ
วันนี้สิพาบุกของจานโกนะครับ
เยอะมากครับ ผมยังไม่
บุกของอาจารย์โกครับผม อีเมลอยู่บ่ล่ะอีเมล
ครับผม ยังรู้พอมาแล้ว พอมาแล้วพอมาแล้ว
มาแล้วมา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 พอมา
แล้วพ่อมาแล้ว
มาเลยมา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  มาเร็วมาเร็ว ไปน้ำตะพอโกสู้ละ
ไม่หักครอบครัวเนาะ ยัง หายวะ กินน้ำจะค่ำบ่ กินน้ำจะค่ำบ่ เดี๋ยวซื้อน้ำแข็ง
มันคือบ่เที่ยงนี่จาน
นะ ปรับอันนี้มันติล่ะ
จั่งใด
ปรับอิหยัง
บ่อั่นบ่ให้มันส่ายไปส่ายมาจั่งใด
ปิดตัวนี้ กดค้างไว้เลย
อืมอันนี้ปิดแม่นบ่นี่
อืม กดสองเทื่อค้างไว้ เตะลูกเจ้าของ อ่าผู้ใดอยากมาอ่านเพลงก็ มาเลยครับผมเฮ็ด demo ครับรับเฮ็ด demo ครับให้สตูดิโอแล้วจะเอาเรื่องก็ได้
นี่นะครับผม
รับเฮ็ด demo ครับผม ผู้ใดอยากอัดเพลงก็
คืนนี้เราก็สิม่วนอยู่นี่นะครับ
จ้างเขามาได้ครับผม
จุดบั้งไฟแล้วเราก็สิม่วนอยู่นี่
บ่ยากบ่ยาก
มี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 
ของเรียนสิบคือไม่เด้อเอาเดี๋ยวเทปเทปอยู่ไสวะเทปเทปเทปเอาเทปก่อน
เอาไปเคี่ยนน่ะ
แม่นเทปอยู่ไส
ขัวเบิ่งเด้เนาะน้อยน้อยนี่
ลูกชายกูลูกสาวกูบังไฟแดงครับผมวันนี้เอเอากระติกเนี่ย
อยู่ไส
น้ำแข็งติดจะบาทอ่ะ
ที่นี่ก็ห้าบาทบ่เต็มแหม
บอก
แม่น
เดี๋ยวตามมันก่อน
บ้านสวนสารคามนะครับ จักนาทีเหรอเจ็ดนาที บ้านสวนสารคามอืม
ไปบังไฟมา
อำคือหันตามคือเก่า อิหยังคือหันตามคือเก่า
กดสีแดงกดสีแดงทีเดียว มันลอยแล้วนะ
อืมอันนี้มันลอยตินี่
มันลอยลงกับกดสีแดง
เออนำไปเบิ่งเซียนบั้งไฟกันเลย
เดี๋ยวว่าเสียนแบบแต่ว่ามากมากแห้งเป็นคนมาก
โอ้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  ขออภัยนะครับผมเมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับเมื่อกี้
เอากูเอาไปเนี่ยบ่ได้ยินเลย สัมผัสกันนะ นี่สิ ไม่นะครับ การ มีครับได้มาแล้วได้ แดง ประมาณจะ สองนิ้วถึงสามนิ้วครับ เฮ็ดบางน้อยครับบ่ได้เฮ็ดบางใหญ่เฮ็ดไปเด็ดซื่อครับเพราะว่าอันนี้ผมนี่เฮ็ดเทื่อแรกเพราะว่า ผมเคยเฮ็ดจักเทื่อนะเกิดมาผมเคยเฮ็ดจักเทื่อ
คือกันนะครับผมบ่เคยเห็นนะครับมันขึ้นมาเห็นเป็นเฮ็ด
เนี่ยเฮ็ด ก็เลยได้เฮ็ดเทื่อแรกเกิดมาบ่ได้บ่ได้อยู่นำบั้งไฟเลยแต่ว่ามักมัก
น้ำแข็งห้าบาทแล้วละเต็มจริง ซื้อของนะครับ
เอาพ่อให้ออกมาหับอยู่ที่ ซื้อเลขให้ไปเวทนะ เอาหัวทั้งแล้วอยู่
เจ้าเอาหยัง โอ้โคก
โอ้ ผมสี่คนนี้
เอาอยู่อ่ะ
โอ้เงินบ่ได้ถือมานำ
แรงแรง
สปอนเซอร์เขา
แรงแรง
สี่สิบเก้าจ้ะ สองสอง สองสองหนึ่งคูณสอง
เด้ เอาขวาดู
สามสามกับสี่สี่หนึ่งคูณหนึ่ง โอ้ไป
อันใดบอกว่า แม่ครับยังผมอยู่ผู้เดียว ปล่อยผมอยู่ผู้เดียวไม่เอา งูกลับบ้านเบิด
น้ำแข็ง
มาตักอยู่
เป็นคือมาตายจังวะ
ของกูของกูเลยที่เสียน่ะ บังไฟบังนี่ไฟแนมเห็นนี่ให้รางวัลเลยสิบบาทเพราะว่ามันสิขึ้นสูงหรือมันสิเสีย
น้ำแข็งมาไปเอาน้ำมาใส่ทำไม น้ำแข็งบ่มีน้ำ
ตาเบิ่งรถครับพี่น้อง
ว่าบังกูนี่เสียอีเพื่อน จูดบ่ขึ้น
ฮะ
วี่ไปทางไหนบุญแล้ว
เทพ
ยังก่อน
เทพ เทพสีแดงนะ
บ่
มึงเอาไปไหน
บ่ได้เอามา
นี่ไปเอา ต้องไปเอาเลย กูบ่ได้ล็อกห้อง
บางเนี่ยจำบางเนี่ยมันสิไปตำดาวเทียบครับ
เอามาบ่ในถุงเสื้อ
มีอยู่บ่บ่ได้เอามา
ที่บ่เสยเครื่องบินไปนำบ่
บ่มี
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวถือไปนำก็ได้
พ่ออยู่ผมบ่พ่ออยู่
วางอยู่ไส
ฮะ
มันวางอยู่ไส
มันอยู่ในห้องเลย ลำดาบ
เป็นตาม่วนแท้ว่าซั่นว่ามามามาครับมามามา
ผู้ใด
เอฟ ซี แล้ว
เอฟ ซี พระเอกหมอลำมัน ทนายกับลุงที่บ้าบ่
แม่น
หนึ่งลุงที่บ้าบ่
แม่นหนึ่งลุงที่ว่า
อำนาจศิลป์น่ะสรุปคืออ้ายเจ็บนะ
มาไล่ออนไลน์ไป
อยู่ไสนะอุดรบ่
หนองบัวลำภู
น้องบัวลำภู สรุปอ้ายคือเสือของมันบ่ แน่นอน
ก็บ้านบ้านเราอยู่อันบ้านอยู่เด้อ
อยู่ร้อยเอ็ด
เออ
หัวหน้าหนึ่ง
บ้านหัวหน้า
สรุป อ้าย
เอาย่องไปเอากล้ามแขนเอา
ว่าดอกไม้
เอาจานจานพยศเอา เตยจักก่อนเตยจักก่อนแน่ว่าซั่นว่า
เออจะกวนพวกกวน
บ่าวมาแล้วมาวิกเขาเจ้าขอมา
ก่อนไหนล่ะเนาะ
ก่อนได้เอาเลย
แม่
ก่อนประตู
เราแค้นมาไปเอาแค้นมา
ก่อนประตู เจ้าแค้นมามายอง
แค้นอยู่ไสล่ะ
เนี่ยเขาเจ้าขอมานี่
บ่ เอาไปเอาบ้านแล้ว เอาไปเอาบ้านแล้ว
มามาฮอนอน ระวังเดินมีคนอยู่บ้านเลย
เสียก่อนวะ มันลองวางเนี่ยกันนะก่อนเมื่อคืนเท่านี้
เขาเจ้าเขาเจ้า เขาเจ้าอยู่บ้านเลย
อยู่ติ
กูยังดวงเงี้ยมึงเศร้าเนาะ
กินอิหยัง
ก่อน
หาแต่แนวเล่น
ก่อนก่อนเมื่อคืนเขาลองวางเนี่ยกันนะ
บ่ว่าดอกยามเว้นไปยาม
เอาฮันนี่
อ่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมถนอมก่อนวอนกล่าวมาเด้อคุณเดิน
แม่น
ก่อนจังหวะ
สาธุเด้อบุญให้นำจองหนาวสู้ข้าผู้สิลำ เอาต่อก่อน
ได้ทุกกรรม
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ได้ทุกกรรมให้น้ำลำแล่เหลียวเหี่ยวปลาล้มเลื่อนไหลค่าข้างย้ำขว่างเขียนฟอนสะอ่อนดีคนซา เรียนได้ยังบ่พอเทิมอยู่ครับใจเย็นๆ
ครับผม นี่ครับพระเอกพระเอกเพิ่นจัดให้แล้วนะครับผม
คุณตัวผู้คือผู้ล่ำ ผู้ล่ำมันผู้ล่ำเรื่องไหม ตัวตัวผู้ล่ำเรื่องตัวจัดจักก่อนกันนะ เรียกว่าตา
บ่เล่นก่อนประตูเด้อ
ไอ้เจเด็ดนะ
ไอ้เจเดช
โอ้โอ้มีดให้แนว
หุบปากเดี๋ยวนี้อีนายนะ
อินายนา
เกียรตินา
กูบอกแล้วกูบ่มักกระเทย
<laughs>
พอแล้วบ่ได้ที่ลูกเป็นกระเทย
พอแล้วบ่ได้
บ่ได้แท้พ่อเป็นเอง
ว้าว
นะครับผมมื้อนี้เฮาสิมา
อีนางเติมไปไส
น้ำอยู่ห้อง
เอาเอฟขี่รถไปเอาเนี่ย กูว่าให้เอามาบ่ได้เอา
โอเค
ไป
มา
พอเท่าปะ
ไปมึงไปเอาไปมันทายอยู่น่ะ
เออ
เดี๋ยวตัวไปตกอยู่หัวกูเด้ว่ะ
ครับผม ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ
หลายคนบ่
ทั้งน้องทั้งนุ่งอยู่ใน YouTube ไปซื้อบ่หลายดอก
ทุกคน
สองสามนี่แหละ
ในตอนนี้ส่งจดหมายมาถึงน้อง
อันเน้นๆสิ่งนี้
กูว่าว่าซื่อซะครับผมบ่มีหยังเฮ็ดไปเอาพี่มาดีดไปอีหลี
กลัว
ไปหยัง
กูดิ
อันนี้บังกูบ่เนี่ย
เออเอามึงถ้ากูดีดเป็นกูไม่ดีดแล้ว
ได้แล้วเรามึง
กูดีดเป็นได้สิ
หามึงเอ้ย
คนละดีก็ดีมึง
ซีดเขียวโกนซีดเขียวโกนเลยอยู่บ่ยศมาขึ้นยศมาขึ้นคือเป็นผู้นี้ยศมาขึ้นไหมยศ
ได้ ธรรมดาแล้วเนาะ
แบงแบง
สวัสดีครับโอ้ยกูออกคนไหนกันแม่งแพนมาหากูอยู่เนาะ
เสียอ้ายโกนนี่เลยบ่ไอเอโกนหนวดแนวว่าซั่นว่าครับได้สิโกนอยู่ได้สิโกนอยู่พุ่นล่ะเปิดหม้อเปิดพุ่นล่ะ
เบยในเขาหม้อเนาะ
พินพินพินดำดำเขินพินอย่างเฮอพินเดือสีดำงามๆไหม
ยังบ่ทันได้เข้าหม้ออยู่
มันก็
พินก็มาพันยศไหม
กระพินดำกระพินไฟฟ้า
พันยศครับ
เออ
อ่ามันนี่มันนี่พันยศกะมีพินสีดำเสนอนะครับ
ได้สิโกนได้สิโกน
พินไฟฟ้าพันยศกะดำนะครับผม
กูกระดำเลยเนาะ
นอก นอกจากพินดำแล้วสากกระเบียก็ยังดำนะครับ
มึงว่าตอบเพื่อนกูอะไรมาตั้งแต่ต้องสะกิดกูแล้ว
นี่แหละย่ำเล่นกันเนาะกวนกันอยู่แหละ
ครับสากกระเบียจะเป็นไม้อะล่างแล้วนะครับไม้อะล่างถึงไฟเผาโคกโคกนี้ได้มาจากทวีปใดครับโคกนี้
หกทวีปทวีปทวีปนั่นแบบพัดยศโอ้ยมึงฟ้าวหาที่แตกยังโอ้ยเสียดายเด้อแบบพัดยศแต่ว่าใส่บ่ได้เด้แม่งมันคือหลายแต่ว่าจุดยาสูบอันสูบรู้ผู้ใดสูบยานั่นผู้ห้องกับหมอลำเฮาบ่สูบยาเนาะ
แม่นเฮาบ่สูบ
เอา
ฝนตกครับบ่อยู่ไกลเด้อฝนตกอยู่สิ
เคยกินน้ำบ่นี่เขาเอาน้ำมาแล้วตัวแหดคอตัวก็กินน้ำ
ว่า เนี่ย เนี่ยว่าเอา
ให้ข้อกินน้ำตัวบ่ได้แหกคอ
เกี่ยวกับตัวได้
อ้ายเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อใดกะนี่เนาะไอ้เรื่องหยด
ฮะ
เมื่อคืนหนาที่เราไม่หอนห้องนั่นน่ะ
ครับผมจักยี่สิบนาทีนะครับก็สิเซาไว้ก่อนนะครับเนาะ
คนคน
นอกบอกพัดอยู่
เดี๋ยวอีกประมาณจัก
คนเดือนเจ็ดสิเนาะ
สิได้ไปจูดนะครับคันบ่จูดมื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับผม
มื้อนี้แหละครับ
<laughs> แล้วก็สิไลฟ์ให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะดีบ่ดีก็อ่าน่าจะเฮ็ดเป็นคลิปเนาะ
เออตะเวนกำลังงามเลยดิ
มีคนตอบแชท
นะครับ
อันนี้อันนี้ผ้ารถลมเหรอ
มาว่าเอา บ่
มีมี
เป็นไง
พิมพ์เล่นนำอ้ายได้เด้อ
หานาทีที่แล้ว
น้องเอ้ย
ตกตกแขนตกตกหัว
น่านยังก่อน
ยังนี่ห้อยเย็บบ่เนี่ย
หนากูสแกน
อ๋อเป็นยังมันคือเป็นอย่างนั้นมา
พลาดอ่ะเด้ตามมึง
เอ้ยเอาไกลๆเนี่ย
มึงกัมึงกัที่ตูนโทรศัพท์มึงเนี้ย
ประยุทธ์ไกลๆเนี่ยประยุทธ์
สร้างแม่งตอบพ่อกูซื้อ
พ่อกูซื้อกูบ่ได้ซื้อติ
ติ๊กจำเป็น
เฮ็ดบั้งไฟอยู่นี่
มันคือบอกง่ายเลย
ในตอนนี้เอาดีดครับอ่ะพอ สายสีบ่
กูคือเว้ายาก
ทางแชตก็บ่ตอบ
ขาดดอก
ว่ากูเฮ็ดบั้งไฟมัน้กุมคอนำกูเสยอยู่
ว่าซั น อ้ายบ่ค่อยได้เล่นตั่ว ทักมาใหม่
บ่ได้เฮ็ดคลิปที่หาแต่เป็นคลิป
เห็นมาขั้นเต็มใจเล่น เนี่ยเขาเอ็นเขาเอ็นว่าคนเต็มใจเล่นไง
เดี๋ยวมึงเอาไฟเอ็มร้อยป่ะ
คนเต็มใจเล่นไงอันนี้คือเข้าใจไง
อันไหน
จวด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 
เอาไฟเอ็มร้อยมึงพูด
อืม ขาดด้วยสาย
ใช่ ไม่เอาเอาในถุงส่งไงไอ้ที่นี่เลย
ไหน
ถุงเปลี่ยนบ่ต้องบ่ต้องจบ
โอเค
มากูจบ
ไป
บ่ต้องจบเดี๋ยวบอก
วิดดุครับผมวิดดุวิดดุ
เป็น
<laughs> เอามันดำมาซะสูเอาเออมันแล้วมาซะมันแล้วซะเอามันแล้วซะ
กูมาอีหลีอีหลีกูมาพยศอีหลี
บ่ต้องจบ
เอ้ากล้วยเงี้ยที่หนาพระยศออกให้มันเลยนั่น
ยึดทางตาเลยวะโอ้
อยู่หน้าผากก็มีน่ะ
ยึดไตตาเลยวะ
หน้าผากหน้าผาก
เอาอย่างอยู่แก้มบักวิกแหม
เออ เพราะมึงก็มีให้กันเลย
อืม
ยังอยู่แก้มบักวิกนั่นแหม
มึงบัง
ไป
มึงบัง
ยังไงเอ็มนี่อ๋อนี่แหละ นี่แหละ ไม่
อันนั้นวิกวิกนี่ยังอ่ะ
ครับ
นี่ยังอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
แกนบอก อันนี้
นั่น นั่นกูว่าแล้ว
กันอย่างเนาะ
กูว่าแล้ว
เยอะครับ
มึงหาสู
เฮ้ยอย่าตักใส่ไหมล่ะมันมาเสียว
มาประชุมมาประชุมเอา
อุปกรณ์ผสมผสมผสม
อ่าขั้นตอนต่อไปนี่เป็นยังครับจานกล้วย
การผสมครับ
เฮ้ยเอาปีกอันเนี้ย
การผสมของทานกับยังครับ
ท่านก็กี่เกียร์ครับตำหมาดไหม
แต่ว่ามากดิเอาน้ำผมก็ได้ดอก
อ้าว
บวกครับบวก
นี่บ่
เอามีมาขูดเอาหลอดแว่นมาได้ขี่ใคร
นี่บ่นี่บ่
แบ่งยกเอาปีกอันเนี้ย
ครับผม
มือดำ
นี่บ่
เอามาพอยศเอาจริงๆมา
ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไลฟ์เบิ่งใหม่นะครับผม
ใช่ใช่ทำไม
พอยศ
สวัสดีครับ
อ๋อเขาขึ้นมาดิเท่าไหร่ตัวบ่
เฮ้ย